อันสุดท้ายภาษาอังกฤษพี่ปุ้ยพูดเองครับ
ผมเลยนะครับ
ครับ
Get real.
Get real
ไม่ใช่
Get
เลยเหรอ
ขาเรียวใช่ไหมครับ
real.
เวลาพูดต้องปากค่อยๆอย่างนี้ด้วย
เนี่ยขอ
Get
เนี่ย
พี่ตุ้ยพูดอีกทีนะฮะ
real.
Get real
เนี่ย
เป็นอะไรที่
อ่ะทำไมธีมนี้
เออ
จริงชีวิตจริง
อืม
เออครับ
อย่างกับผมถ่ายละครมาเยอะชีวิตมันไม่เหมือนในละครมันไม่
ครับ
ค่ะ
อ่า
สามารถเทคได้ผิดก็ผิดเลยถูกก็ถูกเลย
อ่านะครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องราวของแต่ละคนไป
ต้องดูแลชีวิตให้ดี
ก็เข้ากับ character ของแต่ละคนนะฮะ
ใช
ถูกต้องนะก็นี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นธีมของแต่ละคน
่
6 คน6 ธีม
ของโปรเจกต์ของ The Winner นี่เอง
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เดือนพฤษภาคม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยนอกจากจะมีคอนเสิร์ตใหญ่แน่นอนคอนเสิร์ตก็ต้องมีเพลง
ถูกต้อง
อ่ะ
นะครับแล้วเขาก็ทำเพลงออกมาแล้วเรียบร้อย
ทุกคนก็จะมีแนวเพลงของตัวเองผมนี่
เป็นไงครับ
บัลลาดล็อก
บัลลาดล็อก
ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับบัลลาดล็อกครับอันนี้ไม่ได้ตลกอะไรเลย
บัลลาดล็อก
เอาละ
นะอัน
ไม่ได้เล่นมุก
นี้พูดความจริง
โทษโทษโทษโอ
แล้ว
นี่คุณ
เคโอเคโอเคโอเค
เชื่อเขาหน่อยเชื่อเขาหน่อย
จะแก้ป่ะ
โอเคโอเค
บัลลาดล็อกครับผมซึ่งเป็นแนวเพลงที่โตขึ้น
บัลลาดล็อกก็บัลลาดล็อก ครับ
นะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะหนักขึ้นที่หนักมากขึ้นก็เพราะว่ามีโปรดิวเซอร์มือทองมานะฮะจะบอกว่าเป็นไอดอลผมเลยได้
ครับ
อืม
ใช่ครับ
นะฮะพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
อ๋อสุดยอดศิลปินของเรา
นะ ใช่ซึ่งเป็นทางของพี่เขาเลยแล้วก็ค่อนข้างจะคุยรู้เรื่อง
ครับ
นะฮะกับซิงเกิลแรกอย่ารักฉันเลย
การทำงานกับพี่แมวยากไหมคะ
ยากมากเพราะว่าการร้องมันหนักกว่าเดิมแล้วก็วิธีการร้องเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยแต่ก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นตุ้ยนะแต่ก็จะเปลี่ยนไปด้วยความที่มีการร้อง
ทำไมอ่ะ
ผาดขึ้น
แปลว่าอะไรอ่ะ
เสียงแตกผาฉานผาดมากขึ้นอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อืม
หรือ ร้องห้อยเสียงทิ้งเสียงเงี้ยมันก็จะมีวิธีการแบบ
ห้อยเสียงนิ่งเสียง
ไหนลอง sample นี้
เออผมอยากฟังแล้วแหละเอา
อย่ารักฉันเลยคนที่มันไม่มีอะไร
อันนี้คือห้อยแล้วเหรอ
ถ้าเกิดเทียบกับการร้องเพลงที่ผมร้องมาตั้งแต่อกหักไม่ว่าตะเกียงกับตะวันให้ใครมารักหน่อย
นะ อ่าอ่า
จะเป็นอะไรที่แอคโคจะเยอะ
ครับ
จะไม่ได้ร้องแบบเหมือนไม่ตั้งใจร้องอ่ะนึกออกอันนี้คือไม่ตั้งใจร้อง
อืม
คือร้องแบบ
อ๋อ
ร้องไปเลย
ไม่อย่ามารักฉันเลยวะไม่อยากเนี่ยอยากพูดอย่างเงี้ย
เออ
โอเคพูดถึงแบบว่าแนวการร้องนะเนื้อหาบ้าง
ครับ
ใช่เนื้อหาก็เป็นเรื่องราวของความรักหยิบยกขึ้นมาคำว่าอย่ารักฉันเลยคือเป็นความรักที่มันรักมากถ้าจนต้องพูดคำว่าเธออย่ารักฉันเลยเพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่อะไรเงี้ย
เออ
คือพี่อย่าไปรักเขามากใช่ไหม
เขาก็รักเราแต่
เขารักกันมาก
ใช่แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้
อืม
เช่น
คือรู้แหละว่าแบบรักไปในอนาคตก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็
อะ
อยู่ไม่ได้ทำไมอ่ะรักกันมากทำไมอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ
เลยบอกอย่ามารักฉันเลย
มันก็มีปัญหามันก็เลยโยงมาถึง MV ไง
เออแล้ว MV คืออะไร
มันก็
MV เป็นยังไงคะพี่
ครับ
เลยบอกเรื่องราวของ MV ออกมาเป็น
คุณเล่นเป็นพระเอกเองเปล่า
ก็ด้วยนะฮะ
อ่า
แล้วก็เล่นเป็นตัวเองด้วยคือเรื่องราวของ MV ก็คือเป็นความรักของผู้ชายกับผู้หญิงสองคู่ตัวผมเองเนี่ยก็ได้เล่นด้วยผมเป็น ฮาราอยู่ใน วงการบันเทิง
ดาราโอ้
ดาราดารา
ครับผม
ย
ซึ่งผมเป็นดาราอยู่ในวงการบันเทิง
เออ
ก็จะใช้ชีวิตการเป็นดาราเนี่ยก็จะมีปาปารัสซี่มาคอยตามถ่ายซึ่งปาปารัสซี่คนนั้นก็จะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งมีความรักกับผู้ชายอีกคนหนึ่งเช่น
อ่า
ค่ะ
กันตัวผมเองผมก็มีแฟนของผมแล้วก็จะมีปัญหากับที่บ้านของผู้หญิงคนนี้ตลอดเวลาว่าแบบทำไมต้องปล่อยให้ไอ้ดาราคนนี้มามีข่าวกับลูกด้วยฮะอย่าง
ครับ
เออทำให้เสียชื่อเสียงอะไรอย่าง
งู้นอย่างนี้อย่างนี้ ฉัน
เสีย
นี้
ไฮโซนะยะ
ชาติเสียวงตระกูล
เออเสียวงศ์ตระกูล
ผมก็เลยต้องแบบ อย่ารักฉันเลยไปเถอะบอกเลิกกันแบบเน่าๆเลยคิดซะว่า
อ๋อ
เราทิ้งเขาไปเลยผู้หญิงก็คิดว่าเราแบบ
เหมือนแต่เราแม่เลยตัดใจ
เลวชั่ว อยากแล้วนั้นเลยพูดไปเดี๋ยวจะไม่เห็นเดี๋ยวผม
นั่นว่าแล้ว
เอา teaser มาให้ดูกันเลยดีกว่า
มี teaser ให้ดูด้วยครับ
ไปดูเลยดีกว่าครับ
ครับ
อย่ารักฉันเลยคนที่มันไม่มีอะไร ตัดใจเสียจะดีกว่า อย่าฝืนความจริงอย่ารักฉันเลยคือละวันของเธอยังไกล เก็บใจไว้จะดีกว่า ไว้รักคนที่ดีกว่าฉัน